สวัสดีครับผมธนเมธพงศ์วัฒนโภคินนะครับวันนี้นะครับผมมีความภูมิใจมากนะครับผมอยากจะมาแบ่งปัน ผลิตภัณฑ์ดีๆสักตัวหนึ่งนะครับที่ผม ไปพบมานะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือตัวนี้ครับ นูแฟก นะครับเป็นตัว ผลิตภัณฑ์นะครับลดน้ำหนักชนิดแบบทดแทนอาหารนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมผมเป็นคนที่น้ำหนักเยอะมากนะครับเป็นคนอ้วนเป็นธรรมดาครับที่คนอ้วนเนี่ยก็อยากจะผอมซึ่งตัวนี้ครับผมขอยืนยันนะครับว่าผมทานทุกวันสามมื้อผลลัพธ์นะครับผมที่ผมทานมาเนี่ยตอนนี้ทานไปแล้วสองสัปดาห์นะครับ ความเปลี่ยนแปลงของผมนะครับ ก็ คนรอบข้างนะครับก็ถามผมนะครับว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไม ดูผอมลงนะครับดูดีขึ้น ซึ่งผมเองเนี่ยก็อยากจะแชร์นะครับแล้วก็อยากจะแบ่งปันความรู้สึกดีๆกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆ นะครับพี่ๆทุกท่านที่อยากจะหุ่นดีนะครับอยากจะสุขภาพดีโดยที่ไม่ทำลายตัวเองนะครับผมขอแนะนำครับตัวนี้ครับ นูแฟก นะครับขอบคุณครับ